ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเบ้านะคะ เบ้าดึงประตูนะคะ ประตูเปิดด้านในนะคะ เวลาที่เราจะเปิดปิดประตูนะคะ เราจะดึงตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นเบ้าแล้วเขาจะแบบ ชำรุดได้ง่ายนะคะ ของ Isuzu TFR กับ Nissan Big M นะคะ จะใช้ด้วยกัน ตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะ จะมีรูน็อตยึดนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดรู วัดด้านนอกก่อนนะคะ ความยาวตรงนี้ก่อนเนาะ ตามที่เห็นนี้เลยนะคะ130 มิลนะคะ130 มิลจากจุดนี้มานี้นะคะ ขอบนะคะ ขอบด้านบน 42 มิลค่ะ วัดให้คร่าวๆนะคะ จะได้แบบโอเค ชัวร์ๆมั่นใจนะคะ โอเค แล้วก็รูยึดนะคะ เอาเป็นจุด ขอบด้านในนะคะ ขอบด้านในแบบนี้นะคะ อย่างที่เห็นเนาะ โอเค แบบนี้จะ 88 มิลนะคะ เดี๋ยว ตรงนี้อีก จุดหนึ่งค่ะ วัดเพื่อจะได้ชัวร์ๆนะคะ อย่างที่เห็นจุดนี้เลยนะคะ เราถอดออกมาเราก็วัดได้ง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้จะชัวร์กว่านะคะ15 เซนนะคะ จุดที่เห็นนี้เลยนะคะ